พวกเรามีการนัดประชุมกันที่วัดสนามใน ก็จะรู้ความเป็นมาของวัดสนามในหรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวิธีปฏิบัติธรรม นั้นวันนี้จึงเป็นวันถือโอกาสที่ให้พวกท่านทั้งหลาย ได้มาพบปะกันหรือมาประชุมกันเพื่อทำความเข้าใจ ในหลักวิธีปฏิบัติ และความเป็นมาของวัดสนามในอีกด้วย ใครมีความข้องใจยังไงก็ถามได้เรื่องเป็นมาของวัดสนามใน วัดสนามในนี้เริ่มแรก <coughs> อาตมามาจำพรรษาที่วัดชลประทาน ก็เกี่ยวข้องกันเรื่องกรรมฐานที่วัดชลประทาน เจ้าคุณปัญญาพร้อมด้วยเจ้าคณะจังหวัดเลยและคณะสงฆ์อีกมากๆลงมติให้อาตมามาจำพรรษาที่วัดชลประทาน เมื่อมาจำพรรษาที่วัดชลประทานก็ปรากฏว่ามีโยมคนหนึ่ง คือคุณวิโรจน์ศิริอัตและมหาสุขสันต์ เราเป็นประวัติเรื่องวัดสนามในนี่เป็นวัดร้างมา ไม่มีพระไม่มีเณร รกรุงรัง ใครมาก็กลัวว่ามีผีมีอะไรต่างๆ ไม่มีคนเข้ามา เมื่อได้พูดกันตกลงแล้ว อาตมาก็ให้ลูกศิษย์หลายท่านเข้ามาอยู่ที่ตรงนี้ ทีแรกอาตมาก็ยังมาไม่ได้ เพราะยังมีการเกี่ยวข้องกัน การปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดชลประทาน ก็ต้องจำพรรษาที่วัดชลประทานอีก หนึ่งปีพร้อมกันทั้งสองปี ปีแรกกับปีที่สอง ก็เลยมาจำพรรษาที่ตรงนี้ เมื่อมาจำพรรษาที่ตรงนี้ก็อยากให้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม เพราะวัดต่างๆนั้นมีการก่อสร้างวัตถุกันมาก เช่นโบสถ์ เจดีย์ อะไรต่างๆนั้นสร้างกันมากแล้ว ที่วัดสนามใน ไม่ต้องสร้างอะไรให้มาก เพราะว่าเราจะดู ธรรมชาติต้นไม้ หรือใบไม้พื้นดิน มันทำประโยชน์อะไรให้คนได้ เมื่อเรามาศึกษาที่ตรงนี้ ก็พร้อมๆกันกับลูกศิษย์หลายท่าน ได้ตกลงกันเอาไว้ว่าไม่ต้องสร้างอะไรมาก เพียงมีกุฏิเล็กๆ นอนแล้วก็พอ กันแดดกันฝน เล็กๆน้อยๆ เมื่อตกลงกันเช่นนั้นก็ได้ปฏิบัติมาตั้งแต่บัดนั้นมาจนถึงบัดนี้ เมื่อถึงตอนนี้ก็ ยังคงที่ <coughs> พื้นที่ก็ยังเหมือนเดิมเป็น ดังนั้น วัดนี้จึงเป็นสถานที่ปฏิบัติ ทุกคนมาปฏิบัติได้ วิธีปฏิบัติธรรมะ ก็ไม่เหมือนกันกับ วิธีที่ อาจารย์อื่นๆที่สอนกันมา